ทดสอบเช็ค สวัสดีนะครับ แขกผู้มีเกียรติทุก ก็สำเร็จแล้ว ในวันนี้ก็เป็นวาระการแห่งการบวงสรวงบูชาแก้บนแล้วก็จะขอพร ไม่ว่าจะบวงสรวงในช่วงไหนช่วงที่แรก ยติปัจจเม อันเหล่าข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายผู้เป็นบุตรเป็นธิดาเป็นได้รวมกันมาตั้งเครื่องบวงสรวงบูชา เป็นให้บังเกิดขึ้นตลอดระยะเวลาในช่วงห่วงพิธี ในการบัดนี้จะ ลำดับการต่อไปจะ ในการนี้กราบเรียนเชิญครับ เล่มที่ 3 ขอเรียนเชิญ ตกรรมใหม่ จุดเทียนนพเก้า 5 ขอเรียนเชิญ ท่านต่อไปขอเรียนเชิญ นายอัธพงศ์ สถิตอยู่ ณ มณฑลสถานงานพิธี ลำดับการต่อจากนี้ไปจะได้ นา ตัง พุทธัง อภิปูชยามา สังฆัง อภิปูชยามา ปันโน ภะคะวะโต สาวก บิดาเจ้าทั้งหลาย อันมีพญาชัยสุนทรเจ้าเป็น ลำดับการต่อไปนี้ขอกราบเรียนเชิญทุกท่านที่อยู่ในมณฑลก็ดี มีเจตนาก็ดี ให้เจ้าพ่อโสมพมิตร เทพพยุดาเจ้า พ่อพญาชัยสุนทรเจ้าเป็นประธานบูชาแห่งเทพพยุดาเจ้าอันมีเจ้าพ่อโสมพมิตรหรือพ่อพญาชัยสุนทรเจ้าเป็นประธาน วันนี้เหล่าลูกหลานแม่ธรณีเจ้าให้เสด็จยังมณฑลสถานงานพิธีได้โปรดเสด็จมองลงมาแล้วปักสิทธิ ประทานทิศแปดทิศให้เทพพยุดาเจ้าได้เสด็จมาจุติ ณ มณฑลสถานงานพิธีนี้ด้วยเถิด ข้าพเจ้าจะขอกล่าวทูลเชิญ เนเกหะวัตถุมิเขเต เหล่าข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ผู้เป็นบุตร ก่อตั้งในการบัดนี้ เถิดพระพุทธเจ้าข้า แต่สั่งบรรเลงเพลงต้อนรับสายญาณบารมี แห่งพระมหากษัตริย์เจ้า ในมณฑลยุรยาตรา เสด็จ ณ สถานที่ประทับด้วยการบัดนี้ ด้วยเถิดพระพุทธเจ้าข้า ให้ตั้งจิตอธิษฐานต้อนรับสายญาณบารมีพ่อ ท่านต่อไปขอเรียนเชิญ ท่านต่อไปจ้า ท่านต่อไปขอเรียนเชิญ ท่านต่อไปขอเรียนเชิญคุณนันทนะค่ะ ท่านต่อไปขอเรียนเชิญคุณจิรพัฒน์ ดอกไม้ต้อนรับสายญาณพ่อ ท่านต่อไปทานฝ่ายเทคโนโลยีและประชาสัมพันธ์ พล ณกิจบริบูรณ์เลขาธิการโปรยดอกไม้ ท่านต่อไปขอเรียนเชิญคุณปวีระ ท่านต่อไปขอเรียนเชิญคุณพระ ท่านต่อไปขอเรียนเชิญคุณอัธพงศ์ ท่านต่อไปขอเรียนเชิญคุณ สุรพงศ์ จากการโปรยดอกไม้ต้อนรับสายยานพ่อ ท้ายจะเป็นชุดฐานในการนี้กราบเรียนเชิญครับ ดอกไม้เรามีเพิ่มไหม ดาวเรืองนะครับ ความเจริญรุ่งเรืองจะได้บังเกิดขึ้นในวันนี้ วันนี้ท่านพ่อได้เสด็จมาแล้ว ท่านพ่อได้รับรู้รับทราบแล้วเรียบร้อยนะครับ ท่านพ่อได้เสด็จนะครับ เพื่อประสิทธิประทานพรชัย ให้กับเราเหล่าผู้เป็นบุตรเป็นธิดาในการวันนี้ ในการนี้นะครับ ลูกหลานก็ได้แก้บนแล้วเด้อพ่อเด้อ ก็ขอฝากพ่อเด้อพ่อเด้อ พ่อซอยเบิ่งซอยแยง ปกปักรักษาคุ้มครองในธุรกิจหน้าที่การงานของลูกๆทั้งหลายที่อยู่ในที่นี้ ให้มีแต่ความสำเร็จ ให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองเด้อพ่อเด้อ หลานจะได้ถวายเครื่องพิยกรรมสังเวยในการบัดนี้ การ บวงสรวงบูชา ได้ให้สัจจะไว้ และ มีอยู่มากมาย จงอย่าร่ำไร เร่งเจ้าทั้งหลาย ขออภัยทั่วกัน เจ้า ลูกหญิงลูกชาย แก่ข้าพเจ้า ด้วยเทอญ สาธุ เจ้าหน้าที่ขอ สิได้ขอถวายอัคนีบูชา ให้พ่อได้ชมแล้วเปิดแสงสว่างให้บังเกิดขึ้น บ่ว่าหอการค้าก็ดี บ่ว่าบุคคลหนึ่งบุคคลใดที่เป็นลูกหลานพ่อในจังหวัดกาฬสินธุ์นี้ทั้งหมดทุกภาคก็ดีเด้อพ่อเด้อ ให้พ่อซอยเบิ่งพ่อซอยแยง ให้พ่อซอยประสิทธิประทานพร ลูกหลานพ่ออยู่สุมุงสุดแจ ให้พ่อเปิดแสงสว่างให้กับลูกหลานคนกาฬสินธุ์ และผู้ที่มาจากต่างถิ่นต่างแดน เข้ามาเพิ่งพาชายคา ขอให้สูญหาย ธุรกิจหน้าที่การงานขอให้เจริญ เจริญ เจริญ หอการค้าจงเจริญ หอการค้าจงยิ่งใหญ่ ผู้ที่เป็นบุคลากรในหอการค้าทุกท่าน ขอให้มียศถาบรรดาศักดิ์ ชื่อเสียงโด่งดังไกล สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวย รวย เฮง เฮง ปัง ปัง
ธูปะทีปะจะปุพพัง สักการะวันเยะ ขอมารามาลัยอันบริสุทธิ์งดงาม ตั้งจิตอธิษฐานได้เลยจ้า
ก็ครับ รับเครื่องสังเวยนะครับ เราก็ได้คุยกัน
จะวางขบวนเขาถึงไหน